กราบทักทายสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดาด้าแฟมิลี่นะคะทุกคนมื้อนี้พามา เบิ่งไฟกันจ้า เบิ่งไฟเบิ่งถนนหนทางเนาะฝุ่นเบิ่งไง มื้อนี้เฮาสิไปเอ่อไปเล่นหน่อยหนึ่งนะทุกคนแต่ว่า เก็บภาพบรรยากาศ ระหว่างย่างถนนคนเดินหรือว่าย่างริมถนนนะ สวยนะ เราก็ไม่ค่อยมาเดินกันเนาะตอนกลางคืน นี่เราก็มาเดินกันคืน มา ดู ขำอ่ะมันเป็นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก ไปทางนี้นะ สวยเนาะสวยมาก ไหนออกกล้องสิ อันนี้เราเดิน <laughs> โอ้ย อ้าวเนี่ยสวยโสดนะคะ <laughs> สวยจริงไม่ได้โกหก
ไม่บอกว่าถ้าเกิดถูกจะไปยังไง
ตึกเขาสูงมาก แต่มาดูตอนคืนสวยจริงนะ ไฟสวยมาก แต่คนก็เดินเรื่อยๆเนาะมันยังไม่ดึก อันนี้ประมาณประมาณจะโมงนะ ประมาณกี่โมงคะ
หกโมงครึ่งค่ะ
เออวันนี้ขออนุญาตเว้าขออนุญาตเว้าไทยนะ <laughs> เว้าไทยเว้าลาว ขออนุญาตเว้าไทยนะคะ มาเบิ่งไฟยามกลางคืนนะทุกคน หลังเลิกงานเนาะ มาเล่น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  อากาศดีดี ลมเย็นๆนิดหน่อย ไปนะ เออ แต่คนก็เดินไปเดินมาอยู่ ถนนหนทางสะอาดสะอ้างมากเลย ถ้ามารีวิวยังรีวิวแบบ คลิปเฮาบ่ค่อยมีสาระปานใดนะ แบบเก็บความสวยงามค่ะบรรยากาศสวยงามเฉยๆนะจ๊ะทุกคน ใต้ตึกมีเซเว่นด้วยนะ คอนโด คอนโดคิวนะ คอนโดอะไรนะเจเจ คอนโดเจ เจอะไรไม่รู้นะอ่านหนังสืออังกฤษไม่เก่ง อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งเด้อขออภัยหลายๆ ถ้าคลิปถ้ากล้องสั่นก็ต้องขออภัยหลายเนาะย่างไวเติบ แน่ เสียงยังแหบอยู่ ฮ่าฮ่า งามเนาะ ตรงนี้สวยมาก ถนนหนทางเพิ่น จัดได้สวยงามแบบว่าสะอาดสะอ้างมากๆเลยเนาะ บอกแล้วบอกอีกเนาะทุกคนคลิปน้องบ่ค่อยมีสาระเด้อเพราะว่าส่วนหลายจะเป็นแบบว่า เก็บภาพบรรยากาศแล้วกันเนาะ เบิ่งไฟเบิ่งถนนหนทางบ้านเพิ่นหรือว่ามาเมืองไทยนั่นเองนะ ไปไสน้องก็มาถ่ายนะทุกคน เอ๊ะ ถ่ายให้พี่ๆได้เบิ่งกันนะ แล้วจะเป็นทางขึ้นอันขึ้นทางด่วนเนาะแต่ว่าเราบ่บ่ขึ้นขึ้น ทีนี้เราก็ย่าง <coughs> เบิ่งติทุกคน สะพานเพิ่นหั้นนะ คักขนาดเลย เว้าลาวเว้าไทยปนกัน <laughs> อ้ายออนซอนเนาะ เจริญอีหลี งาน
ฟังชัดใช่ไหม
ฮะ
มันฟังชัดใช่ไหม
น่าจะชัดอยู่ น้องบอกว่าเว้าลาวเว้าไทยผสมกัน เผื่อซ้อมไว้เผื่อมีแฟนคนไทย <laughs> เผื่อไง ซ้อมไว้ซ้อมไว้ลูกออกมาเป็นอะไรนะพูดภาษาลาวภาษาไทย <laughs> รอประเดี๋ยวข้ามภาษา กำลังงงเลย ตายชีวิต รอประเดี๋ยวครับผม งามเนาะไฟกลางคืนงามเลย สวย
สด
สวยมาก นี่คือทางม้าลายนะทุกคนเราสิข้ามม้าลายนี่แหละ เราจะข้ามม้าลายนี่แหละ เฮาเฮาจะข้ามม้าลายว่าซะเว้าไทยไม่ค่อยเก่งเท่าไรอะนะ <laughs> อย่าขำดิ <laughs> เรามากับคนไทยเราต้องเว้าไทยเด้ นะทุกคน สวยงามอีหลี อู้สะอาดหูสะอาดตาแรง คนข้างบนรถไฟฟ้าจ้าป๊าด ตรงกลางทางด่วน ข้างล่าง ทางม้าลาย เราจะข้ามได้ไหม อ้า เมื่อกี้วิ่งเอา พี่เข้าใจดีให้ข้ามก่อนนะ อ้าทุกคนเบิ่งเนี่ย อ้า ทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้เราอยู่ใต้สะพานนะทุกคนสะพานนะสะพานสะพานสะพานโคตรพ่อโคตรแม่สะพานเลยจ้า ใหญ่แฮง อ้า ทุกคนสามารถมาย่างเล่นได้นะทุกคน เด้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  ใต้ใต้สะพานใต้สะพาน ว้าว <laughs> แล้วฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่ อันนี้อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่ พามาเบิ่งทุกคนมาเนี่ย ความเจริญของเพิ่นแหน่ โหดโพดเนาะทุกคน ออนซอนการก่อสร้าง สมบูรณ์แบบไปเลยใหญ่ใหญ่ รถไปได้ทุกสองทางเลยทุกคน ทักทาย พี พี เอฟ ซี สี่พัน คนกว่าคนเนาะทุกคนขอบใจหลายๆที่กดติดตามน้องนะขณะน้องบ่ค่อยลงคลิปนะทุกคนก็ยังแบบว่ายังมีคน support ให้น้องอยู่เนาะแบบยังเบิ่งยังอันนั้นให้เนาะถ้าบ่ได้ใจดีก็ซื้อ Super Thanks ให้แหน่เด้อทุกคน <laughs> เพื่อแบบว่าเป็นเป็นค่าขนมให้น้องแหน่เนาะ นะมานะมา ตึ๊ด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  เออ ไป โพดว่าสะพาน ใหญ่แฮง ความสวยงามของในเมืองเนาะหรือว่าของ กรุงเทพมหานครนั่นเองเนาะหรือว่าเป็นแบบว่าเป็นอีกโซนหนึ่งนะทุกคน อันนี้แค่ย่างแบบรับลมชมวิวซื่อเด้อ แต่น้องก็จะย้ำอยู่ว่าคลิปน้องบ่ค่อยมีสาระนะทุกคนจะแบบว่า ถ่ายภาพบรรยากาศส่วนหลายเนาะเก็บความสวยงามเก็บความแบบว่าละเอียดอิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังนะอันนี้ได้สิย่างขึ้นสะพาน ไปแบบว่าเวลาน้องไปหั้นมานี่น้องมักถ่าย story เนาะ เก็บภาพบรรยากาศ อย่างน้อยเราเคยมาหรือว่าไว้เบิ่งตอนแก่ ไปหั้นมานี่นะ อนาคตบ่รู้แม่นบ่ล่ะ มาขึ้นสะพานก่อน มาฮอดแล้ว เด้ งามบ่ วิวกลางคืน เดี๋ยวใส่เบิ่งสะพานอยู่เทิงสะพานอยู่เทิงนะทุกคน งามเนาะ งามแฮง เต็มเลย พุ่นรถไฟฟ้าเห็นบ่ รถไฟฟ้าอยู่ข้างบนพู้นน่ะ ข้างล่างมีแต่รถอันนั้นเนาะ เอาล่ะเนาะทุกคนคลิปนี้น้องก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ อาจเสียงดังหรือว่าเสียงน้องค่อยก็ต้องขออภัยหลายๆน้องบ่ได้ใช้ไมค์เนาะทุกคน ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะจ๊ะถ้ามักคลิปน้องเนาะฝากกดติดตามให้แหน่เด้อมาเป็นเพื่อนกันหลายๆจ้ามาเป็นครอบครัว Family นำกันเนาะ แต่ว่าก็ดีใจ <laughs> พี่ๆ เอฟ ซี บ่เคยถิ้มน้องเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดี สวัสดีจ้า